สวัสดีค่ะ วันนี้ยายเนียรมา รดน้ำผักกัน ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำไว้ ที่เราทำไว้ตั้งแต่คลิป ก่อนๆมายังไม่หมด วันนี้เราก็จะมาลดผัก ที่เราปลูกไว้ เริ่มจะโตแล้ว อันนี้เอาน้ำที่เราเตรียมไว้เนี่ย10 ลิตร ปลากระป๋อง ก็จะใส่ไปเลย1 กระป๋อง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำไว้ ที่ยายเนียรทำไว้ ใส่ไปเลย1 กระป๋อง เราจะรด แทนปุ๋ย คนให้เข้ากัน เป็นจุลินทรีย์ที่ยายเนียรทำไว้เป็น ไข่นมเปรี้ยวแล้วก็ ผงชูรส คนให้เข้ากันแล้วก็เราก็จะมาลด ได้ทุกอย่างเลย ให้รากพืชแข็งแรง เราก็จะมาลดกันเลย นี้ที่เราเพาะใหม่ยังไม่ขึ้น นี่เป็นผักบุ้ง จีนที่เราเพาะไว้กับ กวางตุ้ง จะลดได้ทุกอย่างเลย ว่านก็ลดได้ ว่านลดผัก ทำให้ เจริญเติบโตไว เนี่ยเรารักต้นไม้ นี่เป็นขนุนเป็นว่าน เราเพาะไว้ แต่งามๆรดไว้ ดอกไม้ รดได้ ของกินก็รดได้ ได้ทุกอย่าง เสร็จแล้วค่ะรดผักของเรา ไม้บ้านที่เราปลูกไว้ตอนนี้รดเสร็จแล้ว เนียนๆก็ ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกคนที่ติดตาม ช่องเย็น กลิ่นแมนแฟมิลี่ ของยายเนียน แล้วก็ ช่วยดูช่วยกดติดตามให้ยายเนียนยายเนียนก็ขอขอบพระคุณ ด้วยค่ะเพราะว่า ยายเนียนก็ไม่เก่ง ทำผิดพลาดพลั้งไปมั่งก็ขออภัย ก็ไม่ค่อยเก่ง ก็จะทำให้สุดความสามารถนะคะ ขอขอบคุณคนติดตามคน ดู คลิปเนียน ทุกๆคลิปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้า ยายเนียนก็จะ ทำต่อไป ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายเนียนด้วยนะคะ ยายเนียนจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ